ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยค่ำคืนนี้นะคะฝากของขวัญนะคะไปยัง YouTube ด้วยนะคะแล้วก็เพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยก็นะคะเป็นแฟนคลับที่ให้กำลังใจเป็นอย่างยอดเยี่ยมมากนะคะคลิปไหนที่ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันนะคะเพราะว่ายังไงนะคะเราก็มาเริ่มต้นด้วยเพจเนี้ยด้วยพลังที่มหัศจรรย์ในพลังบวกของเรา กระเทาะเปลือกพลังลบเข้าสู่แก่นพลังบวกและกำลังนะคะหมดชนวนที่มันลังนะคะพวกเราไว้เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าให้นะคะทะลุปุโปกในสิ่งที่เป็นเป้าหมายและสิ่งที่ต้องการอย่างถาวรนะคะเพราะรื้อถอนครั้งนี้จะเป็นการรื้อถอนทั้งระบบ ที่ชัดเจน ไม่มีการกลับไประบบเก่าตัดท่อน้ำเสียใส่ท่อน้ำดีและน้ำดีมันจะเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตเราตลอดกาลนานโอเค วันนี้นะคะของขวัญของเราคือ1สาเหตุที่จะทำนะคะ ที่นะคะสาเหตุ1สาเหตุนะคะที่ทำอะไร ในการใช้กฎแรงดูด แล้วคุณดึงดูดอะไรไม่ได้เลยเพราะนี่คือสาเหตุค่ะคือคุณยกเลิกคำสั่งด้วยตัวคุณเอง บางคนไม่รู้ตัวนะคะฉันไปยกเลิกตอนไหนเป้าหมายฉันก็เขียน to do list ฉันก็เข้มข้น การเขียนขอบคุณฉันก็เขียนขอบคุณทุกวันนะคะนี่คือสิ่งที่บางคนเถียงนะแต่สิ่งที่มันโทจี้อยากบอกว่า การยกเลิกนะคะการยกเลิกที่คุณยกเลิกคำสั่งจากคำสั่งแรกในความปรารถนาของคุณกับเป้าหมายอะไรก็ตามที่คุณต้องการและให้มันเกิดขึ้นนะคะมันเป็นจุดที่นะคะเขาเรียกว่าเป็น pure thought นะคะ pure thought ก็คือเป็นความรู้สึกและความคิดที่บริสุทธิ์ และไอ้ pure thought นี่แหละมันเข้มข้นเกิน17วินาทีมันจะถูกส่งไปที่ pure source นะคะ pure source นะคะก็คือต้นตอพลังงานของคุณที่มีอำนาจในการที่จะส่งมอบมาให้คุณในรูปแบบที่นะคะมันเป็นความเป็นนามธรรมเมื่อเป็นนามธรรมเนี่ยมันจะเกิดในเรื่องราวไอเดียดีๆมันจะแปรรูปนะคะแปรรูปจากนามธรรมเป็นกระบวนการและก็สร้างให้มันเกิดการจับต้องได้นี่วิธีการสร้างการเล่นแร่แปรธาตุของมนุษย์เราทุกๆคนเริ่มต้นจากความคิดและความรู้สึกและมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าจนกระทั่งมันก่อเกิดกลายเป็นสิ่งของที่จับต้องได้ที่มันโทจีพูดอย่างเงี้ยคือนี่เราจะได้เห็นในเรื่องของกระบวนการสร้างความสำเร็จสร้างในสิ่งที่ตนเองต้องการและปรารถนาอย่างง่ายๆนะคะคนที่จะเข้าใจตัวนี้ได้ดีคือกลุ่มศิลปิน นักร้องก็ได้นะคะศิลปินทุกคนอะนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนะคะ ช่างศิลปกรนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากกลไกความคิดนะคะว่าต้องการสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ความปรารถนาอยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะคะมันสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะสองสิ่งนี้รวมกันมันก็จะเริ่มนะคะใช้มือเนี่ย ร่างภาพในหัวนะคะหรือศิลปินบางคนเริ่มมีเพลงนะคะที่มันมีท่อนเพลงอยู่ในหัวก็เริ่มนะคะจับปากกามาเขียนเนื้อเพลงโน้ตเพลงนึกออกไหมคะนี่คือกระบวนการของการสร้างนะคะทั้งหมดเลยนะคะนี่คือแล้วเราก็จะเห็นว่าเมื่อมันเกิดในหัวแล้วมาเขียนนะคะใส่กระดาษแล้วนะมาสร้างสรรค์ให้มันกลายเป็นชิ้นเป็นอันมันจึงเป็นข้าวของสิ่งของที่จับต้องได้กระบวนการมันก็มีแค่นี้กระบวนการสร้างมันก็มีแค่นี้เพียงแต่ว่าจะสร้างให้เกิดงานที่มันประสบความสำเร็จและเป็นการสร้างนะคะในเรื่องราว masterpiece นะคะของคุณเนี่ยมันจะต้องอาศัยความละเอียดนะคะความละเมียดละไมความรักที่ใส่ในเนื้องานโอเคไหมแล้วเวลาคุณนะคะมี pure thought คุณสื่อไปที่ pure source นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันเนี้ยนะคะ pure source กำลังเตรียมเหตุการณ์สถานการณ์กลางอากาศให้คุณเลย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ยกเลิก และคุณก็ไม่ได้อะไร กระบวนการยกเลิกมีอะไรบ้าง 1. คุณเริ่มลังเลสงสัย ว่าจะมากับใครจะมาเมื่อไหร่นะคะจะมาอย่างไร คุณไม่มั่นใจในตัวเองนะคะนี่คือกระบวนการที่นะคะคุณมีพลังงานไปบล็อก สิ่งที่คุณปรารถนา pure thought ให้กลายเป็นสิ่งที่ยับเยินด้วยตัวคุณเองอันนี้ต้องระวังนะคะเพราะพลังงานจะไม่หักล้างกันพลังงานคือคุณเป็นผู้ที่มีพลังงานที่ยิ่งใหญ่ในความรู้สึกและความปรารถนานี่คือเครื่องมือหลักของคุณในการที่คุณจะเสกสร้างสั่งสิ่งที่คุณต้องการมาให้กับคุณได้คุณมีเพียงแค่คิดเสกสร้างสรรค์ในความรู้สึกปรารถนาที่เข้มข้นและก็รอมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นและเมื่อได้รับก็จงชื่นชมขอบคุณด้วยการซาบซึ้งกตัญญูอันนี้มันเป็นกระบวนการการใช้ชีวิตในระดับพลังงานชีวิตไม่ใช่ระดับกายภาพนะกายภาพนี่ก็คือเราเนี่ยต้องเอานะคะสองแรงแข่งขันของเราไปลงมือทำได้ผลลัพธ์ยังไงก็ได้ตามอัตราของแรงที่คุณแลกเปลี่ยนไปอันนั้นคือโลกเก่าของเรานะคะโลกเก่าของเราก็ต้องใช้คำว่าโลกเก่าของเราถ้าคืนใช้อย่างนี้อีกนะคะตายคือตายไปจากกายและจิตคุณไม่ได้พัฒนาอะไรเลยนั่นแหละตายแบบเสียเปล่า เข้าใจยังแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะคุณเข้าใจในกระบวนการที่จะใช้จิตวิญญาณของคุณนะคะเป็น pure thought และคุณไม่ไปหักลบกับ pure thought จากความลังเลสงสัยของคุณ คุณจะสมปรารถนาวันนี้มาด้วย key นี้นะคะกับเพจนี้นะคะ นอกจากลังเลสงสัยไม่พอมีในเรื่องเราไม่เชื่อและศรัทธาตัวเอง คนอย่างฉันนี่หรือนะคะจะมีความสุขและความสำเร็จและร่ำรวยกับคนอื่นเข้าได้ โอ้ยดูถูกตัวเองไปทำไมนะคะดูผิดมันก็เป็นได้เลยในเรื่องแนวนี้ แต่ควรมาดูใหม่ว่าฉันคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ จะเสกจะสร้างสรรค์ได้เหมือนที่คนอื่นบนโลกใบนี้ เขามีปรากฏการณ์ไว้แล้ว ถ้าเขาทำได้ ฉันก็ทำได้ อ่ะเหมือนอะไรขับรถยนต์อะนะคะใครๆก็ขับรถยนต์ได้ ถ้าคุณขับเคลื่อนรถยนต์ได้ คุณก็ขับเคลื่อนชีวิตได้ สมัยก่อนน่ะกว่าจะมีรถยนต์นะคะได้สักคันนะคะเราก็ใช้ตัวเดินเอาเราเดินก็มีคนคิดค้นปั่นจักรยานก็ขี่จักรยานกันไป แล้วก็มีคนทำมอเตอร์ไซค์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป แล้วก็นะคะคนแรก ๆที่ทำรถยนต์อ่ะเขาก็นะคะเห็นภาพในหัวว่าจะต้องมีพาหนะพาเขาเดินทางไปไกลกว่าการที่ขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์เข้าใจไหมคะจึงทำเกี่ยวกับรถยนต์มา แรกๆในการทำรถยนต์มา เขาก็มีความกังวลเหมือนกันนะคะ เขาอะไม่กังวลคนผลิตนะไม่กังวล แต่คนนะคะที่ไม่เคยขับรถยนต์ก็กังวลนะคะว่ามันจะเกิดอันตรายไหมมันจะขับยังไง เพราะกลไกมันยุ่งยาก แต่ทุกวันนี้น่ะ มนุษย์ขับรถกันได้เกือบทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหมคะใครอยากขับรถใครอยากไปเรียนขับรถก็ได้ใบขับขี่ก็ขับรถได้กันทุกคนนะคะการขับเคลื่อนพลังงานชีวิตเมื่อเข้าใจกลไกเหมือนขับรถยนต์ได้ คุณก็ขับเคลื่อนชีวิตคุณได้เหมือนกันนะคะ ลงตรงที่ว่าคุณอย่าดูถูกตัวเอง จงเชื่อมั่นและศรัทธาตัวเอง นี่คือข้อที่คุณจะไม่ไปยกเลิกนะคะสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมาย หรือต้องการดึงดูดให้เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองนะคะส่วนอันต่อไปจะเป็นเรื่องราวของการติดกรอบประสบการณ์เก่า คือโดนกรอกข้อมูลกับในเรื่องราวคำสอนเก่าๆ บทเรียนเก่าๆในชีวิต หรือตัวเองนี่แหละ มีประสบการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตแบบชนิดว่าไม่เคยนะคะลืมเลือนสักที <laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องราวที่มันจำฝังใจอ่ะ จะจำฝังใจไปถึงไหน นะชวนจะตัดลากถอนคนในอดีตได้แล้ว เพราะมันเป็นตัวดึงตัวคุณเองให้อยู่กับนะคะกรงขังและก็ปิดไฟนะคะเอาผ้าคลุมอีกเหมือนกับว่าอยู่ในห้องมืดเลยนะคะห้องมืดของชีวิตตัวเองมันน่ากลัวมากนะคะนี่คือสิ่งที่อยากมาบอกพวกเราว่าอิสระได้แล้วนะคะอิสระจากการเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะแล้วก็เชื่อในชีวิตของตัวคุณเองว่าคุณมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่และคุณมีผู้สนับสนุนผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ อย่างจักรวาลใจป๋าใจป้ำเพียงแค่นะคะคุณมั่นใจในการเชื่อมโยงและเชื่อมต่อในกระบวนการของชีวิตคุณกับพลังงานทั้งหมดโอเคไหม อีกอันนึงนะคะก็อยู่ในกลุ่มของคนไม่ตื่นรู้โอ้ยนี่สำคัญมากเลยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับพลังบวกนะคะเรียนรู้อยู่กับพลังบวกหน้าที่แรกของคุณก็คือจงออก ห่างคนอยู่ในพลังลบ และคุณจะต้องเข้ามาอยู่ในกรงเหรอใช้คำนี้ไม่ได้สิมันทอยจีอยู่ในนะคะโลกของตัวคุณเองเพื่อที่จะสร้างโลกใหม่และก็ใช้ความรักความเมตตาในการสื่อสารกับคนกลุ่มที่อยู่ในพลังลบเพราะยังไงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องตื่นนะคะเพราะโลกแบบมันจะมีการบีบคั้นบังคับหรือมี the way ของการที่จะเปลี่ยนให้คนนะคะผู้ที่อยู่ในพลังลบเข้าสู่พลังบวกอย่างเหมือนมันทอยจี้อ่ะเขาอยู่พลังบวกมาเป็น10 ปีอ่ะกลุ่มรุ่นพี่ที่เขาอยู่พลังบวกอ่ะที่มาเป็นโค้ชเป็นครูสอนเรื่องกฎแรงดูดทุกวันเนี้ย ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยสนใจจนกระทั่งโควิดบีบเข้ามาจึงถึงได้ตระหนักรู้ว่าโอ้พลังบวกมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ดีต่อชีวิตอย่างนี้รู้นี้เข้ามานานแล้วนี่ก็เช่นเดียวกันเมนทอลจีก็เพิ่งเข้ามาดังนั้นเนี่ยคนที่เขาอยู่ในกลุ่มพลังลบเขาเป็นผู้ที่น่า สงสารมาก ใช้คำนี้น่าสงสารมากเพราะชะตาชีวิตไม่มีทางออกทางออกอยู่ตรงหน้ายังไม่ออกเลยอ่ะนี่คือคนที่อยู่ในพลังลบ และยังตีตนเองอยู่ในกรอบของเขาวงกตนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องนะคะลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้หลุดพ้นจากนะคะเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราเคยเดินอยู่ในเขาวงกตเหมือนเขาเช่นเดียวกัน นำตัวเองให้อยู่ในเรื่องการของการที่ พ้นในเรื่องเรานะคะที่เรียกว่าทุกข์ทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะพ้นในเรื่องราวของสภาวะของการบททดสอบที่เจออยู่ตรงหน้าให้หมดนะคะเมื่อคุณอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยนะคะความเบาโปร่งโล่งสบายและช่องทางเหตุการณ์สถานการณ์ดำเนินชีวิตและ ฐานะในเรื่องราวการเงินมันก็จะคล่องตัวจนไปสู่ในเรื่องของการที่ไม่เดือดร้อนอีกแล้วนะคะมันก็ถึงเวลาตรงจุดนั้นแหละคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเปลี่ยนตามคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ควรจะไปสอนอะไรใครนะคะแต่ว่าใช้ช่องทางของตัวคุณเองอย่างเราที่ก็ใช้ช่องทางของเพจในการที่นะคะ ดึงพลังบวกและดึงข้อมูลนะคะรวมทั้งนำข้อมูลนะคะที่มันเป็นประโยชน์นะคะเอามาเล่าให้พวกเราฟังในลักษณะของเป็นเพจและ YouTube นะคะนี่คือเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างสนามพลังงานเป็นเกราะป้องกันตัวเองให้อยู่เฉพาะในเรื่องของนะคะสนามพลังงานตัวเองและพลังบวกที่เป็นสนามพลังงานแม่เหล็กเพื่อจะไปดึงไปดูดในสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตและมันก็เป็นเช่นนั้นนะคะอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ของการใช้ชีวิตเลยดังนั้นเนี่ยการที่จะทำอะไรก็ตามในระดับวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะมีในเรื่องของช่วงเวลาในการที่จะทำการ manifest อะนะคะก็เรียกว่าในการกระบวนการการสร้างนะในชั้นพลังงานเนี่ยเพราะเราเนี่ยเพิ่งจะถอดนะคะจากในเรื่องพลังลบนะคะชีวิตพลังลบเข้ามาสู่ในการที่ก่อร่างสร้างตัวการสร้างพลังบวกมันก็กำลังก่อตัวในสนามพลังงานที่เรามองไม่เห็นและ สิ่งที่เราเคยสั่นสะเทือนเรื่องพลังงานลบเนี่ยมันจำนวนเท่าไหร่ดังนั้นระยะเวลาในการที่เราจะรอผลลัพธ์เนี่ยเราจะต้องอย่าเร่งนะคะแล้วเราจะต้องใจเย็นรอได้ระหว่างที่รอผลลัพธ์นะคะในเรื่องของการที่จะเข้ามาหาเราในขณะที่เราเป็นผู้สร้างเราจะต้องรักษาเสถียรภาพของสภาวะความรู้สึกและอารมณ์ของเราด้วยนะคะโดยไม่ต้องกลับไปเมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ยเป็นคำถามพวกเนี้ยคำถามพวกนี้เป็นคำถามในเชิงลบที่ไปทำลายสิ่งที่ตัวคุณเองสร้างในการที่จะทำให้คุณได้รับนะนี่คือสิ่งที่มันทอยจี้ก็ตีโจทย์เรื่องนี้มาพอสมควรถึงจะมาพูดเรากับพวกเราในไลฟ์นี้นะคะสำคัญที่สุดคุณจะต้องเพลิดเพลินและหากิจกรรมในการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจที่จะไปกดดันตัวเองว่าผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณเองสั่งไปจะมาเมื่อไหร่นะคะมันทอยจี้ถึงให้เทคนิคนี้มันเป็นเรื่องของกิจกรรมที่คุณจะทำให้คุณรู้สึกเพลิดเพลินบันเทิงใจมีการออกกำลังกายมีการสนทนากับคนที่นะคะมีพลังบวกด้วยกันหรือนะคะไปเดินในเกี่ยวกับความเป็นธรรมชาติชายหาดป่า ตามป่าไม้หรือนะคะเดินบนพื้นดินบ้าง อันนี้เป็นเรื่องราวที่จะทำให้สภาวะจิตของคุณอะสบายอกสบายใจนะคะไม่มีอะไรที่นะคะที่คุณจะต้องทำไปมากกว่าที่คุณจะทำให้จิตคุณเป็นสุข เมื่อไหร่ที่จิตคุณเป็นสุขจิตนั่นแหละนะคะมันจะดึงความสุขมาให้ อย่าให้จิตคุณมัวหมองอีกเลยไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะขังจิตด้วยความทุกข์คุณกำลังทรมานตัวเองทั้งกายใจจิตเปล่าๆมันมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำยังไงให้จิตปิติสุขเบิกบานร่าเริงสดใสนะคะมี TikTok นะคะที่เขาเล่นสนุกสนานก็เล่นไปสิก็ในโลกนี้เขาให้สร้างสรรค์ความสนุกสนานหัวเราะร่าเริงเบิกบานแจ่มใสเมื่อคุณมีสภาวะนะคะความสนุกสนานเบิกบานร่าเริงแจ่มใสมีการหัวเราะมีการยิ้มเนี่ยร่างกายของคุณก็จะผลิตสารนะคะสารเคมีจากสมองลงมาหล่อเลี้ยงร่างกายของคุณตรงกับความรู้สึกของคุณแล้วก็ตรงเป๊ะเวอร์ด้วยเมื่อไหร่ที่คุณเครียดเมื่อไหร่ที่คุณกดดันเมื่อไหร่ที่คุณสร้างพลังลบก็ไปเรียกสารเคมีมาหล่อเลี้ยงร่างกายคุณทำร้ายผิวพรรณคุณทำร้ายระบบกลไกในร่างกายของคุณให้ผิดเพี้ยนจนกลายเป็นโรค นะคะนี่ก็คีย์แพงอีกนะคะดังนั้นวันนี้ของขวัญนะคะที่อยากให้พวกเราเนี่ยนะคะได้มีในเรื่องราวคำสั่งใดที่เป็นคำสั่งแรกนะคะในสิ่งที่ความปรารถนาของคุณนะคะมันจะดึงดูดมาให้คุณแน่นอนถ้าคุณไม่ไปยกเลิกด้วยความรู้สึกลังเลสงสัยนั่นเองค่ะนะส่วนกระบวนการอื่นๆก็มีรายละเอียด ในไลฟ์นี้ให้พวกเราแล้วสามารถ ฟังทบทวนได้แล้วคุณจะร้องอ๋อแล้วเข้าใจอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วคุณจะไม่ทำ พฤติกรรมในการทำร้ายตัวคุณเองด้วยการยกเลิกนะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาไปอีกต่อไปเพื่อที่ให้สิ่งเหล่านั้นกลับมาหาคุณให้คุณจับต้องได้และใช้ประโยชน์อย่างดีงามและสร้างสรรค์ให้กับโลกนี้ต่อไปขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้างชีวิตขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแบ่งปันและกดแชร์นะจ๊ะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือที่ Facebook ค่ะลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายค่ะ